ไปดูความคิดความเห็นบทวิเคราะห์ต่างๆนะครับ เริ่มต้นจากคุณหมอธีระ วรธนารัตน์นะครับ ท่านเป็นรองศาสตราจารย์นายแพทย์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ คุณหมอเนี่ยก็โพสต์ข้อความผ่าน Facebook คุณหมอเนี่ยค่อนข้างจะประเมินเอาไว้ในแง่ลบหน่อย ในความหมายคือว่าสะท้อนภาพความเป็นจริงนะครับ แต่ว่าก็ประเมินเอาแบบที่ให้ทุกคนเนี่ย กาดตั้งเอาไว้สูงที่สุดนะครับ
ค่ะ
คุณหมอเนี่ยเริ่มต้นเลยว่าสถานการณ์ทั่วโลกตอนนี้เนี่ย ภาวะการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั้นค่อนข้างจะเลวร้ายนะครับ เปรูเนี่ยทะลุล้านคนเป็นประเทศที่ สิบหก ของโลกนะครับ เมื่อวานทั่วโลกเนี่ยติดเพิ่ม หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คน รวมแล้วตอนนี้เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบแปด ล้านคนนะครับ มีคนตายทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย คน ยอดตายรวมเนี่ย หนึ่งล้านเจ็ดแสน คน อันนี้ยอดตายจากโควิด สิบเก้า ตลอดปี สองพันยี่สิบ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไล่ไปทีละประเทศคุณหมอธีระรวบรวมมาให้ สหรัฐอเมริกาเมื่อวานติดเชื้อเพิ่ม สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าคน รวมทั้งหมดเป็น สิบแปด ล้านคน ตายเพิ่มอีก สามพัน กว่าคน ยอดตายรวม สามแสน กว่าคน สหรัฐอเมริกานะครับ อินเดียติดเพิ่ม สองหมื่นสี่พัน คน รวมทั้งหมด สิบ ล้านคน บราซิลเนี่ยติดเพิ่ม สี่หมื่น คน รวมทั้งหมด เจ็ด ล้านคนนะครับ รัสเซียติดเพิ่ม สองหมื่นเจ็ดพัน คน ยอดรวมทั้งหมดเกือบ สาม ล้านคน ฝรั่งเศสติดเพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ยอดรวมทั้งหมด สองล้านห้าแสน คน อันนี้อันดับ หนึ่งถึงห้า นะครับ ส่วนอันดับ หกถึงสิบ เนี่ยเป็นตุรกี อังกฤษ อิตาลี สเปน และเยอรมัน ส่วนใหญ่เนี่ยติดกันหลายพันจนถึงหลักหมื่นต่อวัน ฝั่งอเมริกาใต้ ยุโรป เอเชีย อย่างเช่น อาร์เจนตินา โคลอมเบีย เนเธอร์แลนด์ โปแลนด์ ยูเครน แคนาดา อิหร่าน บังคลาเทศ ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น มาเลเซีย และเกาหลีใต้ ประเทศเหล่านี้ล้วนยังมีการติดเพิ่มในหลักหลายพันหรือว่าหลักหมื่นคน แถบสแกนดิเนเวียรอบทะเลบอลติก และแถบยูเรเซีย ก็ยังมีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในเอเชียนะครับ เมียนมาเนี่ยมีการติดเพิ่มเฉียดพันคน จีน สิงคโปร์ ฮ่องกง ออสเตรเลีย ติดเพิ่มหลักสิบ ในขณะที่เวียดนามและนิวซีแลนด์ยังมีการติดเพิ่มต่ำกว่าสิบ สถานการณ์ในเมียนมาเมื่อวานติดเพิ่มขึ้นอีก เก้าร้อยยี่สิบสาม คน ตายเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบสาม คน ตอนนี้ยอดรวมอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบเก้า คน ตายไปแล้ว สองพันห้าร้อย คน อัตราการเสียชีวิตตอนนี้อยู่ที่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือฉายภาพให้กับคุณผู้ชมได้เห็นนะครับ ว่าตอนนี้โควิด สิบเก้า ทั่วโลกเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ
คุณหมอเนี่ยยังทำ session คิว แอนด์ เอ นะครับ ถามตอบ เพราะว่าคน พอมันฟังข่าวเยอะๆ ก็จะมีคำถามอยู่ สี่ห้า คำถามที่ถามบ่อยๆ อย่างเช่นข้อแรก พอมันระบาดใหม่ หรือว่าเรียกว่าอะไรก็ตามเนี่ย ระบาดซ้ำ ระบาดระลอกสอง ระบาดใหม่ หรือว่าระบาดอีกครั้ง จุดจบมันจะไปอยู่ที่ไหน ในการวิเคราะห์ของคุณหมอนะครับย้ำอีกหนึ่งรอบว่าเป็นในการวิเคราะห์ของคุณหมอธีระวรธนารัตน์ที่โพสต์ใน Facebook นะครับคำตอบว่ามันจะไปจบตรงไหนบอกนะครับว่าลักษณะการระบาดแบบดาวกระจายมีทั้งแรงงานต่างด้าวรวมถึงคนไทยที่ติดเชื้อแล้วก็เดินทางไปมาหลายจังหวัด ดูไทม์ไลน์เนี่ยพบว่ากระจายไปทุกหัวระแหงในชุมชนทั้งย่านธุรกิจห้างสรรพสินค้าตลาดทำให้มีโอกาสกระจายได้มากกว่าตามที่จะตรวจตรวจเชิงรุกได้หมดทุกคน คุณหมอยอมรับนะครับว่าส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ยอดติดเชื้อเรานั้นจะเพิ่มขึ้นมากครับ ขึ้นอยู่กับว่าจะดำเนินมาตรการเข้มข้นได้อย่างครบถ้วนหรือไม่และทันเวลาหรือเปล่า มีคนถามนะครับว่าประเมินไว้ว่าอย่างไรคุณหมอบอกว่า best case scenario เนี่ยมองเป็นไปได้ก็คืออยู่ที่อันดับประมาณฮ่องกงฮ่องกงเนี่ยก็ติดกันหลักสิบนะครับ worst case scenario เกิดหากคุมกันไม่ได้ อีกไม่ถึงหนึ่งเดือนข้างหน้าก็คงจะต้องสู้ยืดเยื้อยาวนานไปจบแถวๆอันดับประมาณออสเตรเลียถึงฟินแลนด์นะครับไทยเนี่ยอันดับความจริงแล้วอยู่ล่างๆตอนนี้แต่ว่าพอมันเกิดการระบาดระลอกใหม่ขึ้นมาเป็นไปได้ที่อันดับตัวเลขเนี่ยมันจะสูงขึ้นไปไปอยู่ที่ระหว่างฮ่องกงถึงฟินแลนด์อันนี้ตามการประเมินของคุณหมอ
ค่ะ อืม
นะ มีคำถามว่า แล้วพวกเราเนี่ยจะทำตัวอย่างไรนะฟังแถลงเนี่ยก็เหมือนจะต้องจะตะล่อมให้เข้าใจว่าเอาอยู่เอาอยู่แต่ว่าดูสถานการณ์แล้วยังนึกในใจว่ามันจริงหรือนะทุกอย่างมันดูปกติแบบที่ ทุกคนกำลังเป็นอยู่แบบนี้จริงหรือเปล่า คุณหมอบอกนะครับว่าถามตรงๆก็ตอบตรงๆครับตอนนี้เนี่ยวิกฤตครับดาวกระจายไปทั่วทุกภาคคนติดเชื้อเดินทางไปใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปทุกที่เช่นนี้ หากดูตามบทเรียนของต่างประเทศทั่วโลกเนี่ยไม่มีทางที่จะตามหาคนสัมผัสความเสี่ยงได้หมดอย่างแน่นอนกลไกการค้นหาเชิงรุกและกลไกการติดตามตัวจะมีศักยภาพเพียงระดับหนึ่งและไม่เพียงพอที่จะครอบคลุมทั้งหมดได้ครับ สหราชอาณาจักรก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการออกมายอมรับว่าระบบ Contact Tracing นั้นไม่สามารถช่วยคุมการระบาดได้ คุณหมอบอกนะครับว่าผมมองไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นอกจากว่าเราจำเป็นจะต้องต่อสู้กันอย่างพร้อมเพรียงอยู่กันนิ่งๆในช่วงปีใหม่ฉลองกันแค่ในครอบครัวลดละเลี่ยงการเดินทางระหว่างจังหวัดแล้วก็ต้องเพิ่มบริการตรวจโควิดให้มากกว่านี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตรวจน้อยมากไม่เพียงพอไม่มีทางที่จะควบคุมการระบาดได้นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นสองข้อหลักๆที่คนถามก็คือว่ามันแย่ขนาดไหนกับเราเนี่ยจะต้องทำตัวอย่างไรคุณหมอก็สรุปหลักใหญ่ใจความก็คือบอกอาการหนัก
อืม
วิกฤตส่วนจะต้องทำตัวอย่างไรเบื้องต้นปีใหม่อยู่บ้านไว้ก่อน
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณหมอธีระก็แนะนำ เจ็ด ข้อในการป้องกันตัวเองค่ะ ซึ่งจริงๆก็เป็นบทเรียนที่เราถอดกันมาในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยแหละนะคะแต่ว่าคุณหมอเนี่ยเอามาสรุปเป็น
ครับ
เจ็ด ข้อนะคะ อย่างแรกเลยก็คือการกินค่ะ ปีใหม่นี้ควรซื้ออาหารกลับไปกินที่บ้าน หรือว่าสั่งอาหารมาส่งที่บ้าน เหมือนเดิมเลย รับของแล้วก็พ่นสเปรย์แอลกอฮอล์ด้วย เหมือนตอนที่มีโควิดระบาดในช่วงเมษายนเนี่ยค่ะ
ครับ
กรมอนามัยก็ออกมาสาธิตเลยว่าขั้นตอนในการรับของ Delivery เนี่ยควรจะทำยังไงบ้าง อันนี้อาจจะต้องกลับมาทบทวนกันใหม่อีกครั้งนะคะ การกินที่ร้านโดยเฉพาะที่เป็นระบบปิดติดแอร์อากาศไม่ถ่ายเท มีโอกาสแพร่และรับเชื้อได้ ถ้าเกิดว่าจะนั่งกินก็ควรใช้เวลากินให้เร็วที่สุดค่ะ ร้านไหนแออัดก็ควรเลี่ยง เลี่ยงการแชร์ของกินหรือว่าอุปกรณ์ร่วมกับคนอื่นด้วยค่ะ อย่างที่สองก็คือการซื้อสินค้าบริการแล้วก็การเดินทางนะคะ อย่าลืมนำถุงผ้าของตัวเองไปซื้อของ จ่ายเงินแล้วก็แพ็คของใส่ถุงของตัวเอง พ่นสเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือด้วย ลดละเลี่ยงกิจกรรมบริการที่แออัดที่ต้องถูกเนื้อต้องตัวใกล้ชิดค่ะ ถ้าเกิดว่าไปใช้บริการอย่างเช่นนวดอย่างนี้เนี่ยนะคะ ควรสังเกตอาการ สิบสี่ วัน ส่วนขนส่งสาธารณะก็ต้องระวังอย่างยิ่งค่ะ ให้ใส่หน้ากากตลอดเวลา เลี่ยงการเดินทางช่วงแออัดนะคะ แล้วก็ไม่ควรพูดหรือคุยโทรศัพท์โดยไม่จำเป็นค่ะ นอกจากนี้ก็พูดถึงเรื่องที่อยู่อาศัยนะคะ ต้องทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเกิดว่าจัดเตรียมเสบียงสำรองไว้ในบ้านได้เนี่ย รวมถึงหยูกยาที่จำเป็นก็อย่าลืมเตรียมไว้ด้วยค่ะ การนอนหลับและพักผ่อนหย่อนใจก็ต้องทำให้เพียงพอนะคะ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่จะทำให้ป้องกันเราจากเชื้อได้ง่ายขึ้นค่ะ นอกจากนี้การสื่อสารถ้าเป็นไปได้ติดต่อแบบออนไลน์จะดีกว่า ถ้าเจอตัวเป็นๆเนี่ยก็ควรใส่หน้ากากเสมออยู่ห่างกันหน่อย แล้วก็คอยสังเกตการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันจะได้ช่วยกันดูช่วยกันเช็คนะคะ เรื่องของการทำงาน เรื่องนี้หลายออฟฟิศก็เริ่มทำแล้วนะคะ ก็คือให้คัดกรองไข้ทุกคนในที่ทำงาน ให้ใส่หน้ากากเสมอแม้อยู่ในที่ทำงานค่ะ อุปกรณ์ต่างๆที่เป็นจุดสัมผัสร่วมเนี่ย อย่างเช่นปุ่มลิฟต์ลูกบิดสุขา ก็ต้องเตรียมเจลแอลกอฮอล์ให้เพียงพอค่ะ รวมถึงถ้าเกิดว่าแบ่งทีมทำงานเป็นอย่างน้อยสองทีม แล้วก็สลับกันเข้าที่ทำงานได้เนี่ย ก็จะช่วยการลดความแออัดได้มากเลยค่ะ สุดท้ายก็คือการเรียนรู้ที่จำเป็นขอให้ควรติดตามข่าวสารโรคระบาดจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ ได้อะไรมาเนี่ยก็คิดตามก่อน ชัวร์ก่อนแล้วค่อยแชร์ค่ะ ตรวจสอบจากแหล่งอื่นด้วย หรือว่าเปรียบเทียบกับที่เราเห็นในสถานการณ์จริง อันนี้เนี่ยนอกจากที่จะรู้ด้วยตัวเองเนี่ยก็ต้องให้ความรู้ให้ข้อมูลเหล่านี้ปรับความเข้าใจกับครอบครัวด้วยค่ะ เพื่อที่จะเอ่อไม่ตื่นตระหนกจนเกินไปหรือว่าไม่รับข่าวสารที่เป็น fake news ค่ะ
คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ